สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดลี่เมจิก ช่องที่จะพูดถึงโลกเวทมนต์ หนัง อนิเมะ และเรื่องอื่นๆ ที่คุณสนใจ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง ห้า ตัวละครที่รวยที่สุดในแฮร์รี่ พอตเตอร์ แฟนๆ พอตเตอร์หลายคนคงจะอดสงสัยไม่ได้ว่าพ่อมดแม่มดคนไหนที่มีห้องนิรภัยกริงกรอตที่ใหญ่โตและโอ่อ่าที่สุด นี่เป็นการรวบรวมข้อมูลโดย Forbes และ The Richest Website ซึ่งทาง Daily Prophet ได้ทำการแปลออกมาให้แล้วค่ะ อันดับที่ ห้า Sirius Black มีเงินในธนาคารทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม แกลเลียน ตีเป็นเงิน หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านบาทไทยค่ะ ตระกูลแบล็กได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยในจักรวาลของแฮร์รี่ พอตเตอร์ เขาได้รับมรดกของตระกูล ซึ่งรวมถึงบ้านเลขที่ สิบสอง กริมโมเพลส ซึ่งทำให้พวกเขานั้นร่ำรวย มั่งคั่ง มากเสียจนเขาทิ้งทรัพย์สมบัติของเขาไว้กับแฮร์รี่ พอตเตอร์ ทำให้แฮร์รี่เองก็ติดอยู่ในรายชื่อพ่อมดแม่มดที่ร่ำรวยด้วยเช่นกันค่ะ ความมั่งคั่งของครอบครัวแบล็กแสดงให้เห็นผ่านบ้าน ญาติของตระกูลแบล็กมีเอลฟ์ประจำบ้าน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวที่ร่ำรวย และซีเรียสเองก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในคุกอัสคาบัน เขาคงไม่ได้แตะต้องเงินของครอบครัวของเขานานหลายปีแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อเขากลับมา เขามีทาวน์เฮาส์อยู่ในลอนดอน อสังหาริมทรัพย์แบบนี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้เขานั้นมั่งคั่งได้แล้วค่ะ อันดับที่สี่ กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ต มีแกลเลียนทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยเก้า แกลเลียน ตีเป็นเงิน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาทค่ะ กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ต ผู้แต่งหนังสือขายดีติดอันดับหนังสือตลอดกาล เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกเวทมนต์ เขานั้นเขียนนิยายสารคดีที่เล่าถึงการผจญภัยของเขา แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่โกหกทั้งหมดค่ะ ซึ่งเขาขายได้อย่างรวดเร็ว และส่งผลทำให้เขานั้นได้งานเป็นอาจารย์วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ ตลอดทั้งเล่มของแฮร์รี่ พอตเตอร์ มีการกล่าวถึงเสื้อผ้าที่ฟุ่มเฟือยของเขา และบอกใบ้ว่าเขานั้นสะสมสิ่งประดิษฐ์ที่สวยงาม นอกจากนี้ค่ะ เขายังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย เช่น The Order of Merlin และกลายเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสันนิบาตค่ะ เขาอยู่ในอันดับที่สี่ในรายชื่อของเรา เนื่องจากความมั่งคั่งของเขามาจากงานอิสระ และเมื่อสูญเสียความทรงจำ เขาถูกรักษาตัวที่เซนต์มังโกส เมื่อเขานั้นเสียสติ นวนิยายเรื่องสุดท้ายของเขาคือ ฉันคือใคร คงได้รับการอ่านจากแฟนๆ หลายๆ คน ทำให้เขานั้นมีค่าลิขสิทธิ์มากขึ้นค่ะ อันดับที่สาม แฮร์รี่ พอตเตอร์ มีเงินการเรียนทั้งหมด สาม แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แกลเลียน ตีเป็นเงิน สองจุดหก ล้านดอลลาร์ หรือ เก้าสิบ ล้านบาทค่ะ มีเรื่องเล่าในตอนต้นว่า เจมส์พอตเตอร์หรือพ่อของแฮร์รี่นั้น เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย และได้มอบเงินส่วนใหญ่นั้นให้กับแฮร์รี่ เมื่อแฮร์รี่นั้นออกจากบ้านเดอร์สลีย์และรับเงินจากห้องนิรภัยของเขากับแฮกริดแค่ไม่กี่เหรียญ มีการกล่าวว่าเขานั้นมีเงินมากพอที่จะอยู่ได้ตลอดปีที่ฮอกวอตส์ของเขา และเหลืออีกมากมายที่ใช้ในภายหลัง เมื่อเขานั้นต้องซื้ออุปกรณ์สำหรับโรงเรียน เขานั้นก็ทำได้อย่างง่ายดาย ไม่หวงของฟุ่มเฟือยค่ะ เมื่อรอนเองต้องการซื้อขนมจากรถเข็น แฮร์รี่เองก็ซื้อทั้งหมดให้เขา แฮร์รี่ไม่ได้ใช้เงินเป็นเงินสดเป็นประจำ แต่เห็นได้ชัดว่าเขานั้นมีฐานะที่ร่ำรวย แฮร์รี่กลายเป็นมือปราบมาร หนึ่งในงานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกพ่อมดแม่มด ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าในชีวิตต่อมาแฮร์รี่พอตเตอร์ถึงได้ร่ำรวย และยังคงได้รับมรดกจากซีเรียสแบล็กพ่อทูนหัวของเขาด้วย การรวมเงินจำนวนนั้นกับเงินของพ่อของเขาทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ อันดับที่สอง ลูเซียส มัลฟอย มีเงินแกลเลียนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แกลเลียนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ในการเปิดตัวหนังสือเล่มสุดท้ายของแฮร์รี่ พอตเตอร์ คฤหาสน์มัลฟอยเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้เสพความตาย ซึ่งมีลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นประธานค่ะ มัลฟอยได้รับการกล่าวขานสูงว่า เขานั้นช่างสูงส่งในกระทรวงเวทมนต์ โดยทำงานอย่างใกล้ชิดกับรัฐมนตรี และเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ซึ่งพวกเขานั้นแต่งงานกันระหว่างตระกูลแบล็กและเรสแตรง ผสมผสานโชคลาภเงินทอง และสร้างครอบครัวค่ะ จึงทำให้ลูเซียส มัลฟอยร่ำรวยได้อย่างไม่น่าเชื่อ อันดับที่หนึ่ง เบลลาทริกซ์ เรสแตรง ซึ่งเธอมีแกลเลียนทั้งหมด สี่พันสองร้อยสิบหก ล้านแกลเลียน ตีเป็นเงิน สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ เบลลาทริกซ์ เรสแตรงนั้นเป็นพี่สะใภ้ของลูเซียส มัลฟอย วิถีชีวิตของเบลลาทริกซ์ทำให้เห็นได้ชัดว่าเธอนั้นร่ำรวยมาก เธอไม่มีลูก ซึ่งแตกต่างจากลูเซียส ดังนั้นเงินของเธอจึงเป็นเงินของเธอเองค่ะ เราเดาว่าเธอนั้นหมกมุ่นอยู่กับการทำงานของเธอมากเกินไปสำหรับจอมมารที่จะพิจารณาถึงเรื่องไร้สาระเช่น การช้อปปิ้งที่ฟุ่มเฟือย เช่นเดียวกันกับซีเลียส ลูกพี่ลูกน้องของเธอ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในคุกอัสคาบัน ดังนั้นเงินทองของเธอจึงยังคงอยู่ค่ะ แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ไปห้องนิรภัยกริงกอตส์ และห้องนี้ได้ถูกอธิบายว่าหนาตาจากพื้นจรดเพดานด้วยเหรียญทองคำและถ้วย ห้องนิรภัยของเธออยู่ภายใต้การรักษาความปลอดภัยอย่างสูง ไม่ใช่แค่เพราะเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้ซ่อนหอครักไว้ข้างใน แต่เป็นเพราะเงินทองจำนวนมากของเธอด้วยค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ